Hello สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูฝ้ายนะคะ ในช่อง easybio วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของแฝดเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศของ Disney Plus Hotstar ที่เขาเอาฝาแฝดอินจันนะคะ มาทำเป็นหนังเนาะให้ได้แบบชมเรื่องราวต่างๆนะคะ ในส่วนของเรื่องแฝดในคลิปนี้จะไม่ได้พูดถึงแค่ฝาแฝดอินจันที่เป็นแฝดสยามนะคะ ที่ได้บันทึกไว้เป็นครั้งแรกของโลกนะ ยังพูดถึงเรื่องการใช้ชีวิตของเขา เขาเสียชีวิตเพราะอะไรนะคะ ใช้อวัยวะอะไรร่วมกัน รวมถึงวันนี้จะพูดถึงความหมายของแฝดแท้ แฝดเทียม แฝดคล้ายเป็นยังไง เป็นเนื้อหาของม ห้า ม หก นะคะ ม หก เทอมหนึ่งด้วย ถ้าสมัยแต่ก่อนจะอยู่ม ห้า นะคะ ถ้าตอนนี้จะอยู่ม หก เรื่องระบบสืบพันธุ์และการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็จะได้รู้ถึงแฝดฝาแฝดแบบที่เป็นแฝดสยาม มีส่วนอื่นที่ไม่ติดกันไหม แบบส่วนอื่นได้ไหมที่ไม่ใช่ส่วนของลำตัวแบบแฝดอินจันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันรวมถึงแฝดซ่อนแฝดแฝดปรสิตนะคะ เออ มันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวรู้ในคลิปนี้แน่นอน ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กด follow อย่าลืมกด follow ไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคลิปติว คลิปเด็ดๆ คลิปความรู้สนุกๆแบบนี้มาให้ชมอีกแน่นอนเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนด้วยนะ โอเค เราไปดูประเด็นแรกกันเลยนะคะ เป็นเนื้อหาของม หก เนาะมันจะเป็น part ที่เกี่ยวกับเรื่องของแฝดนะคะ โดยปกติแล้วเนื้อหาเรื่องแฝดเนี่ยจะมีอยู่สองอย่างใหญ่ๆเลยคือแฝดคล้ายนะคะ ก็คือเป็นแฝดที่จะมีเซลล์ไข่นะคะ ที่ตกพร้อมกันเนี่ยสองเขาจะเรียกว่าไงดีสองเซลล์นะคะ บางตำราอาจจะใช้คำว่าสองใบนะคะสองเซลล์นี่แหละที่ตกลงมาก็คือตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีอสุจินะคะ เพียงแค่หนึ่งตัวต่อหนึ่งเซลล์ไข่เนี่ยที่ผสมได้ แล้วก็จะได้ไซโกตออกมานะคะสองไซโกต ดังนั้นก็จะได้ได้ทารกเป็นแฝดสองคนออกมา ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเพศเดียวกัน ไม่จำเป็นจะต้องหน้าตาเหมือนกันก็ได้นะคะ อารมณ์เหมือนท้องพี่กับน้องในครรภ์เดียวกันในเวลาเดียวกันนั่นเองค่ะสำหรับประเด็นแรกคือแฝดคล้ายนะคะ คือตรงนี้เนาะในศัพท์ระดับม.ปลายเนี่ยจะใช้คำว่า dizygotic di ก็คือสองนั่นเองนะคะ dizygotic twins นะคะ อันนี้ก็คือแฝดคล้ายนั่นเองนะคะ แฝดคล้ายหรือว่าบางตำราใช้คำว่าแฝดเทียมก็ได้แต่ในเคสต่อมานะคะหนึ่งเซลล์ไข่หนึ่งอสุจินะคะ fertilization กันได้หนึ่งไซโกต ทีนี้ในตอนที่มีการแบ่งเซลล์นะคะ ในขณะที่มีการแบ่งเซลล์เนี่ย จากสองเซลล์เป็นสี่เซลล์เป็นแปดเซลล์ กลุ่มเซลล์เนี่ยได้แบบแบ่งออกไปเจริญต่อเป็นอีกตัวอ่อนหนึ่ง ในขณะที่เซลล์มันแบ่งแบ่งแบ่งก็จากสองเป็นสี่ สี่เป็นแปดเนี่ยมันหลุดออกไปเป็นอีกกลุ่มเซลล์หนึ่ง และกลุ่มเซลล์นั้นก็โตไปเป็นทารกไปเป็นตัวอ่อน ดังนั้นคลอดออกมาแล้วเราจะได้ทารกสองคน ซึ่งมีลักษณะเป็นเพศเดียวกันนะคะ แล้วก็มีลักษณะเหมือนกันทุกประการนะ เพราะว่าเกิดมาจากอสุจิและไข่เซลล์เดียวกันนะคะ แต่ทีนี้การเกิดแฝดเนี่ยมันอาจจะเกิดได้มากกว่าสองก็ได้นะคะ แฝดสาม แฝดสี่ ซึ่งมันอาจจะเป็นแบบ dizygotic twins หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ แฝดแท้ก็คือ monozygotic twins นะคะ แบบที่สองเนี่ยคือแฝดแท้นะคะ mono นะคะ zygotic twins เนาะแบบนี้นะคะ monozygotic twins อันนี้จะเป็นศัพท์ที่ใช้ในม.ปลายนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบว่ามากกว่าแฝดสองก็ได้นั่นเอง ซึ่งมากกว่าแฝดสองอาจจะเป็นแบบ dizygotic หรือเป็นแบบ monozygotic ก็ได้ ทีนี้แฝดติดกันนะคะ หรือว่า conjoined twins คืออะไร คือ monozygotic twins แน่นอนอยู่แล้ว ในขณะที่เกิดการแบ่งเซลล์ดันไม่หลุดออกจากกันนะคะ อาจจะแนบติดกันอย่างเช่นกรณีของเซลลี่กับซูสมมุตินะ หรืออินจันอย่างนี้นะคะ ก็จะติดกันแทนที่จะแยกกันไปคนละตัวอ่อน กับอยู่ติดกันเลยแบบนี้นะคะ คือกลุ่มเซลล์ตอนที่ระยะแบ่งตัวไม่แบ่งจากกันโดยสิ้นเชิง ทำให้มีบางส่วนติดกัน ยกตัวอย่างเช่น ภาพนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือลักษณะของแฝดที่ติดกันนะคะ ซึ่งลักษณะของแฝดที่ติดกันเนี่ยจะมีหลายแบบเนาะ แบบที่เด็กๆเห็นในภาพนี้นะคะ คือลักษณะของแฝดที่ตัวเท่ากัน เป็นแฝดที่ตัวติดกันแล้วตัวเท่ากัน แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งมีสองประเภทเนาะ ตัวติดกันขนาดเท่ากัน กับแบบที่สองตัวติดกันแต่ขนาดของแฝดทั้งคู่ขนาดไม่เท่ากันนะคะโดยหลักๆแล้วถ้าเป็นแฝดชนิดที่ตัวเท่ากันนะคะอ่าชนิดตัวเท่ากัน ซึ่งเราก็จะเรียกว่าเป็นแฝดสยามนั่นแหละ หรือ Siamese Twins นะคะ เพราะว่ามาจากการที่แฝดของอินจันนี่แหละ แฝดอินจันนี่แหละนะคะ ก็คือเป็นแฝดสยามคู่แรกที่ได้รับการบันทึกของโลก ก็เลยได้ใช้ชื่อว่าถ้าเป็นแฝดตัวเท่ากันตัวติดกันเขาเลยเรียกว่า Siamese Twin ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสามแบบนะคะ ก็จะเป็นแบบแรกก็คือส่วนแบ่งตามส่วนที่ติดกันบนร่างกายนะคะ แบบแรกก็คือติดกันที่ส่วนบนของร่างกายอย่างเช่นบริเวณศีรษะ แบบนี้พบได้น้อยนะคะ พบอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่หรือว่าประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ต่อมาติดกันที่ช่วงกลางของส่วนของร่างกาย ช่วงกลางของร่างกายนะคะ เช่นช่วงอกช่วงท้องนะคะ ช่วงอกช่วงท้องแบบนี้พบได้เยอะสุด ซึ่งเป็นกรณีของแฝดอินจันนะคะ พบถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ จะเป็นแบบนี้ต่อมานะคะ ติดกันที่ช่วงล่างของร่างกายสะโพกช่วงขานะคะ อวัยวะสืบพันธุ์ต่างๆ อันนี้พบได้รองลงมาจากช่วงกลางของส่วนของร่างกายนะคะ ก็พบได้ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนาะ กรณีของแฝดติดกันเนี่ยความผิดปกติเนี่ยพบได้น้อยมาก อัตราส่วนคือ หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน นะคะ พบได้น้อยจริงๆเนาะ ส่วนใหญ่แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มักจะเสียชีวิตระหว่างคลอดหรือระหว่างอยู่ในครรภ์นะคะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถรอดชีวิตต่อไปได้นะคะ และที่น่าสังเกตนะคะ ก็คือร้อยละ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แฝดที่มีลักษณะตัวติดกันเนี่ย มักจะเป็นเพศหญิงนะคะ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยค่ะ นี่คือแฝดสยามนะคะของไทยเรานะคะ ปานวาดกับปานตะวัน อันนี้ก็คือทีมแพทย์ศิริราชทำการผ่าตัดแยกร่างได้สำเร็จนะคะ เขามีส่วนหัวใจและตับติดกัน ก็คือการจะแยกแฝดสยามเนี่ย อ่า ก็ทางการแพทย์แนะนำว่าควรแยกตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็กนั่นเองนะคะ ตอนที่แบบว่ายังอายุไม่มากนะคะ ซึ่งการผ่าเนี่ยก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ อ่า ก็มีอีกหลายเคสนะคะที่เป็นของคนไทยเนาะ โอเค ต่อมานะคะ มาดูเรื่องของแฝดที่มีลักษณะเมื่อกี้เราเรียนเรื่องประเภทของแฝดสยามที่ขนาดตัวเท่ากัน แฝดตัวติดกันขนาดเท่ากัน เดี๋ยวเรามาดูแฝดตัวติดกันชนิดขนาดตัวไม่เท่ากัน ก็คือตอนที่กลุ่มเซลล์มันแบ่งออกไปอ่ะ มันกลายเป็นว่าอีกกลุ่มเซลล์หนึ่งเจริญไม่เท่าอีกกลุ่มเซลล์หนึ่ง ทำให้แฝดมีขนาดแตกต่างกันจะแบ่งได้ทั้งหมดสามแบบนะคะ จะแบ่งได้ทั้งหมดสามแบบ แบบแรกเรามาดูตรงนี้ค่ะ อันนี้คือลักษณะของแฝดที่ ติดกันที่สายสะดือนะคะ จัดเป็น monozygotic twins ชนิดหนึ่งนะ อันนี้ก็คือว่าร่างกายเนี่ยแยกจากกัน แต่มีส่วนติดกันที่สายสะดือนะคะ นี่ก็จะมีส่วนที่ติดกันนะคะ อ่า ก็คือขนาดน้ำหนักแตกต่างกันมาก แฝดพี่ก็คือมีลักษณะปกติ ส่วนแฝดน้องก็คือตรงนี้ก็คือเป็นแฝดที่ไม่มีหัวใจไม่มีศีรษะอะไรเงี้ย พึ่งพาการสูบฉีดโลหิตผ่านสายสะดือของแฝดพี่นะคะ จึงจะมีชีวิตอยู่ได้ ถ้าสมมุติว่าคลอดออกมาตัดสายสะดือแฝดน้องคนนี้ก็จะตาย โอกาสพบได้น้อยมากเลยนะคะ ถามว่าในประเทศไทยเคยเจอไหม เคยเจอนะคะ ก็คือแฝดพี่เนี่ยคลอดออกมาปกติเลยน้ำหนักประมาณ สองพันเก้าร้อย กรัม ส่วนแฝดน้องมีน้ำหนักเพียง ยี่สิบ กรัมนะคะ อ่า อันนี้นานมากละ เคสนี้ตั้งแต่ปี สามแปด สองห้าสามแปด นะคะ เรามาดูแฝดตัวไม่เท่ากันแบบที่สองนะคะ ก็คือแฝดน้องเจริญในท้องของพี่นะคะ อันเนี้ย อ่า ครูฝ้ายไม่ได้แบบว่าเอารูปให้ดูเนาะ แต่นี่เป็นแบบแฝดแบบ แบบ อ๋อ นี่ค่ะ อันนี้แฝดติดกันที่สายสะดือนะคะ เนี่ย ส่วนที่แบบ เนี่ย เชื่อมกันอยู่นะคะ เนี่ย เชื่อมกันอยู่ตรงสายสะดือนะคะ อันนี้คือแฝดน้องเจริญในท้องแฝดพี่นะคะ อารมณ์เหมือนเป็นแฝดซ่อนแฝดนั่นเองนะคะ ก็คือไม่ได้แยกจากกันจัดว่าเป็น monozygotic twins อยู่นะคะ ขนาดแล้วก็การเจริญเติบโตแตกต่างกันมากนั่นเอง คือพี่ก็เจริญเติบโตมากกว่า น้องก็เลยเข้าไปอยู่ในช่องท้องของพี่นะคะ อ่า ก็จะได้รับออกซิเจนอาหารเหมือนเป็นแฝดปรสิตนะคะ เหมือนเป็นแฝดปรสิต ดังนั้นเขาก็ใช้คำว่า fetus in fetu หรือเรียกว่า endo endoparasitic twin นะคะ parasitic ก็คือมาจากคำว่า parasite เนาะ มันก็คือเป็นลักษณะของปรสิตนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือจะได้รับอาหารนะคะ แฝดน้องที่อยู่ในท้องของพี่เนี่ย ได้รับอาหารออกซิเจนจากพี่นั่นเองนะคะ อันนี้เคยมีเคสเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้วนะคะ คือเด็กผู้ชายอายุประมาณสองขวบเนี่ยมีอาการเหมือนแบบเนื้องอกในช่องท้อง ผ่าตัดออกมาปรากฏว่าเป็นแฝดน้องที่เจริญอยู่ในท้องของตัวเองนะคะ เป็นขาเล็กๆ แต่ว่ามีกระดูกสันหลังมีหัวใจ แต่ส่วนอื่นไม่มีนะคะ และสุดท้ายอันนี้ภาพอาจจะน่ากลัวนิดนึงนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจที่จะดูแนะนำว่าสกิปไปก่อน จะเป็นลักษณะของแฝดที่เป็น <laughs> แฝดน้องเจริญยื่นออกมาจากตัวของแฝดพี่ อย่างเคสนี้ก็คือเหมือนยื่นออกมาจากส่วนของปากนะคะอ่าร่างกายของแฝดน้องเนี้ยก็จะได้รับอาหารออกซิเจนจากเลือดที่หัวใจของแฝดพี่สูบฉีดให้ ลักษณะเหมือนกับปรสิต จึงใช้คำว่า ectoparasitic twins เนี่ยค่ะ อันเนี้ยเหมือนหนังเรื่องแฝดเลยอะลองไปดูนะคะ แต่ว่าจะไม่ใช่อย่างนี้นะ แต่ว่าลองไปดูจะคล้ายๆแบบมีความแบบคล้ายๆที่ครูฝ้ายเล่าให้ฟังนะคะ ทีนี้เรามาดูแฝดอินจันนะคะ นี่แฝดอินจันนะคะ อ่า ก็คือเป็นฝาแฝดสยาม แฝดสยามนะคะ Siamese Twins คู่แรกที่ประเทศไทย เอ้ยไม่ใช่ที่ประเทศไทย <laughs> ที่โลกเนี่ยได้บันทึกไว้ แต่ท่านนะคะเป็นชาว เอ่อ รู้สึกว่าจะเป็นชาวจันทบุรีนะคะ ถ้าครูฝ้ายจำไม่ผิดนะอ่า นะคะ ก็คือเดี๋ยวขอแอบแอบดูประวัติท่านนิดนึงว่าถูกต้องไหม อุ้ย จันทบุรีอะไรล่ะ สมุทรสงครามนะคะ ขอโทษที สมุทรสงครามนะคะ ก็ เอ่อ เขามีตัวติดกันเนาะ เห็น เห็นว่ามีการใช้ชีวิตปกติเลยนะ เออ คุณแม่เขาก็เลี้ยงมาแบบปกติเลย ทีนี้ก็ เอ่อ เขาก็เดินทางไปที่แบบสหรัฐอเมริกานะคะ เนี่ยค่ะ อ่า ก็พาฝาแฝดไปเนาะ ออกทริปจากประเทศไทยสู่อเมริกานะคะ อ่า แล้วก็มาแบบเข้าสู่คณะละครอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ เหมือนจัดแสดงโชว์ประมาณนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ อ่า เนี่ย อันนี้คือโปรโมทการแสดงโชว์ของคู่ฝาแฝดอินจันนะคะ นี่ค่ะ อ่า นี่เขามีภรรยาด้วยนะคะ ทั้งคู่เลยมีภรรยากันคนละคนเนาะ อ่า ก็นั่นแหละค่ะ ก็ผัดกันแบบอยู่บ้านหลังนี้ช่วงนึง อยู่บ้านอีกบ้านนึงช่วงนึงนะคะ อ่า ประมาณนี้ ก็ค่อนข้างที่จะร่ำรวยนะ ร่ำรวยแล้วก็มีค่าทาสบริวารอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะคะ ในตอนสุดท้ายก็คือแฝด แฝด แฝดจันนะคะ ก็คือเป็นคนน้องเสียชีวิตก่อน เพราะว่าด้วยความที่ท่านจะชอบดื่มสุรานะคะ ก็คือสาเหตุของโรคที่บันทึกไว้ก็คือเป็นโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือด หลังจากเสียชีวิตไม่นานอินนะคะ ที่เป็นคนพี่ก็เสียชีวิตตาม หลังจากน้องเสียชีวิตประมาณ สอง ชั่วโมงเศษๆนะคะ อ่า นั่นแหละ ทีนี้ก็จะมีอยู่ว่าในส่วนของอวัยวะต่างๆนะคะ มีส่วนไหนที่เชื่อมติดกันอยู่นะคะ นี่ค่ะ ก็คือหลังจากนั้นแพทย์ก็ชันสูตรนะคะ ปริศนาก็ได้เปิดเผยนะคะ ส่วนที่มีการเชื่อมต่อกันคือกระดูกอ่อนที่ฐานของกระดูกหน้าอกใกล้กระบังลมใช้ตับร่วมกันนะคะ ก็คือเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม ไม่สามารถที่จะผ่าได้ในตอนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยค่ะส่งผลต่อระบบปอดหัวใจและช่องท้องนั่นเองนะคะนี่ก็หลังจากนั้นทาง ญาติพี่น้องนะคะลูกหลานก็แบบโอ้มีแบบว่ามีเขาเรียกว่าไงอะมีคนที่ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยต่างๆมากมายเลยนะคะรู้สึกว่าจะเปลี่ยนเป็นนามสกุลบังเกอร์นะคะถ้าครูฝ้ายจำไม่ผิดนะโอเคเป็นไงกันบ้างคะเรื่องของแฝดเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ถ้าอยากให้ทำแนวแบบชีวะเกี่ยวกับเรื่องของอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะวันนี้ครูฝ้ายไปแล้วบ๊ายบาย